ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรปัต
ตา
นี่
พี่หวันพี่หวัน
ถึงดึง
ขอหอยหน่อยขอหอยหน่อยขอหอยหน่อย
ของกูหรือว่าอันนี้
ไม่ได้เพื่อนยืนอยู่ตรงนี้จะมาขอกันซื้อๆอย่างนี้
หอยในมือมึงอ่ะ
อันนี้
ไม่ให้เกียรติกูด้วย
ไปต่อไม่ได้เลย
ไปเที่ยวไหนวันนี้
ไปป่าชายเลน
ป่าชายเลนว้าวตอนนี้เราขึ้นเรือมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปชมป่าชายเลนบางปูกัน เย้ ไป go เดี๋ยวเราจะเล่าประวัติบางปูให้ฟังนะบางปูเนี้ยไม่ใช่บางปูที่สมุทรปราการ เป็นบางปูที่ปัตตานี เป็น ชุมชน ของชาวมุสลิม ที่อ่าวปัตตานี เนี่ยเดี๋ยวกูอ่านก่อนแล้วกัน
ที่ได้ชื่อว่าบางปูก็เพราะว่าแต่ก่อนที่นี่เป็นบ้านของปู มีปูดำค่อนข้างเยอะ เนื่องจากอานิสงส์ของป่าชายเลนนั่นเอง ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าก็คือกระชังเลี้ยงปลาของชาวบ้านแถวนี้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็นิยมทำการประมงพื้นบ้านลดลงไปมากแล้ว
นี่ตอนนี้เราอยู่ใกล้กับธรรมชาติมากๆเราสามารถเอื้อมมือไปแตะไม่
ต้องโดนหัวเรือ
ไม่ได้
ถึง
ระวังหัว
จับไว้จับไว้บอกแล้วข้างหลังอีกก้านหนึ่งข้างหลังอีกก้านหนึ่งที่โดนเรือ
ระวังมา
อีกก้านหนึ่งข้างหลังพี่อาร์จับไว้ไม่อีกอันหนึ่งพี่อาร์จับดึงออกมาเลย ไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่ง นั่นน่ะ
ระวังหัว
อีกอันหนึ่งอีกอันข้างในข้างหลังข้างหลังนั่นน่ะมันกำลังจะดีด
ดึงอะไรล่ะ อย่าไปดึงเขา
แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปหาหอยกันแถวๆนี้ พี่ธรจะเป็นคนสาธิตวิธีการ
หาหอย
จับหอยให้ดู ออกเสียงให้ถูกต้องจับหอย
จับหอย
ต้องปีน
Welcome to jungle นะคะ
ต้นไม้นี้ไป
ตอนนี้พี่เขาได้ไปตรงนู้นแล้วค่ะ
ต้องอย่างนี้เหรอ
พี่ให้หนูเดินตามพี่ไปใช่ไหม
ถ้าไม่สกปรกตามมาเลย
ไม่สกปรกให้ตามพี่ไป
ถ้าลงทองก็เดินลงได้
อ๋อถ้าลงนี่จะเลอะเลน
นี่เดินไปทางนี้ก็ได้ถูกไหม
ได้ แต่รองเท้าพี่จะโดนเลนดูดแล้วมันก็จะไม่
มันจะเลอะ
แต่ถ้าอยากสกปรกไปทางนี้
ขึ้น
ฉันจะตามพี่เขา
อ่ะ กดปุ่มเลย ว่าจะไปทางนี้
ไป
หรือว่าจะไปทางนี้
เราปีนต้นไม้เรา
ตัวเอง
เรากำลังจะเดินเข้าไปในนี้เพื่อจะหาหอยนะ
ไปรออยากหาหอยอ่ะ
เอากล้องมาวางเก็บก่อนแล้ว
พี่มันจะอยู่ตรงไหนอะในดินเหรอ
อยู่ในดินตัวเล็ก
พี่พรหนูว่าเมื่อกี้หนู
ไม่แล้วเราจะเห็นมันได้ยังไงอ่ะ
พี่พรมางมหอยกันไหม
อ่ะเดี๋ยวลองเนาะ โอ้ค่ะ ถ้าดินสูบไปก็ โทรหาพ่อแม่กูด้วย
แต่ว่าเป็นคนเลว โดนธรณี
นี่ไงฉันเจอแล้วหอยแต่ว่ามันเปิด
โอ้แม่งลื่น
มันเกิดมันตายแล้ว
อันนี้ก็ตายแล้วเหมือนกัน นี่คือการหาหอยโดยที่ พี่เขายื่นมาให้ซื้อๆนะ <laughs> เราไม่ได้ลงไปงง
พี่หวันพี่หวัน
ถึงดึง
หอยกั้ง
ขอหอยหน่อย
ของกูหรือว่าอันนี้
ไม่ได้เพื่อนกูยืนอยู่ตรงนี้จะมาขอกันซื้อๆอย่างนี้
หอยในมือมึงอ่ะ
อันนี้
ไม่ให้เกียรติกูด้วย
หอยกลางเหรอ
หอยกั้ง
เฮ้ยมันฉีดน้ำออกมาใส่เรา
อะไรวะ เนี่ยพี่อาร์ตแม่งหาเจอได้ไงวะ
เขาชี้ เขาบอกว่ามันอยู่ตรงนี้
เห็นหรือยัง
พี่อาร์ตลุย
นี่
ข้างหน้าอีกข้างหน้า ติดที่รากเลย ข้างหน้านั้นมันมีรูเมื่อกี้
อ๋อนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
นี่
นี่เหรอ
นี่
อ๋อ
นะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ่ะล้วง
ไม่เห็นไม่มึงล้วงเลย
อ่ะมา
ไหนวะ
ได้ยัง
มาแล้วปลิวออกมาแล้ว
มันจะอยู่แบบนั้นแหละ
เยี่ยมไหนโชว์หน่อย กระดึงเฮ้ยเก่งว่ะ
สองตัวละสองตัวครึ่งโล ลึกลับ
หาเก่งว่ะ
พอยังสี่ตัวเต็มมือแล้ว
พอละ
พอแล้วไปล้างหอยกัน
พอแล้ว
นั่นคือกระชังที่เอาไว้ดักปูนะแต่ตอนนี้ไม่มีปู
พี่หวานจับได้แล้วหนึ่งตัว
นี่หอยตัวแรกของฉัน เฮ้ยเดี๋ยวควักมาให้ดู
อ้าว
นี่ ได้แล้วเย้
แล้วนี่อีกลูกหนึ่ง นี่
ไหน คือต้องให้พี่เขาชี้ให้นะเพราะฉันหาไม่เจอ จะล้มละ นี่ค่ะท่านผู้ชม ให้ดู มันเป็นอย่างนี้นะคะ นี่
แล้วนี่อีกสองลูก
come on ทำไมพี่มองเห็น สิ่งนี้ ไหนวะพี่
ลูกหนึ่งแล้วนี่ลูกหนึ่ง
OMG นี่เหรอ Oh my god
แล้วนี่
นี่ค่ะ
นี่
นี่ค่ะ
โอเคแล้ว
โว้ หอย
ได้แล้ว
เยี่ยม เรากลับมาแล้วจากการไปหาหอย คนนี้ไม่ยอมไป
เรา
ให้ดูสภาพตีน หนึ่งสองสาม
นี่
ตอนนี้เราเข้ามาในอุโมงค์โกงกางของป่าชายเลน
นี่แหละอุโมงค์กลาง
เย็นมากเลยค่ะ เมื่อกี้คือร้อนตัวไหม้เลยนะพอเข้ามาคือเย็นสบายมาก อันนี้ซื้ออีกแล้ว ใช้เงินซื้อทุกอย่าง
ตอนที่ไปเดินป่ากัน 4-5 วันนะคะ น้องหนูก็คือจะเอาถุงพลาสติกใบใหญ่ไปใบหนึ่งแล้วก็คอยเก็บขยะ มีไม้จิ้มตามทางเดิน ทั้งที่เดินลำบากอยู่แล้ว ก็คือจะเก็บขยะออกมาทิ้งด้านนอก
นั่น โอ้
สุดยอดน้องสาวหนู
สุดยอด
งั้นมึงช่วยไปเก็บแก้วอันนั้นที ขยะอันนั้น
ไม่เขาบอกว่าเขาเป็นสัญลักษณ์
พอขนาดหอยหนูยังไม่ไปเก็บเลยอะค่ะพี่
ทางเดินอะไรสักอย่าง
อืม
ไปเก็บของเขาเดี๋ยวเขาหลงทาง
ใช่
อุดมสมบูรณ์มากเลยเนาะ ชอบว่ะ
พี่ก่อนพี่ก่อนพูดได้พี่
นกกาน้ำ
ซิ่งมากเลยอ่ะ
นกเป็ดน้ำอะนะ
เดี๋ยวไปที่รังของเขาเยอะ
นกชื่อนกกาน้ำนกกาน้ำสีดำเนี่ย
นกกานะ
นี่เราพายก่อน
เขาขึ้นมาผึ่งตัว เพื่อให้ขนเขาเปียกแล้วก็พร้อมที่จะบินไปโฉบปลาตัวต่อไป
ไม่ใช่ขนเปียกให้ขนเขาแห้งอยู่มือ
ฉันพูดเลยวะนั่นแหละ
มันคงเปียก
ค่ะ
นี่รู้ได้ไงอ่ะ
จะให้แห้งไง
เพราะฉันกับอาร์ตเคยไปแล้วก็มีพี่เขาเล่าให้ฟังแล้วมันจะไม่กลัวคนเลยเพราะเขาหนีไม่ได้เขาเปียกอยู่
ไม่เหมือน
โอเคเดี๋ยวพี่เขาพาไปที่รัง
รังแล้วก็ที่นอนของเขา
ว้าว
มีลูกมีอะไรเยอะ
ไม่น่าเชื่อว่าต้นโกงกางที่สูงกว่า 10 เมตรทั้งสองฟากฝั่ง ต่างพร้อมใจกันโค้งคารวะสายน้ำเกิดเป็นอุโมงค์โกงกางที่สวยงามแบบนี้นี่เอง
อันนี้เขาเรียกว่าอ่าวอะไรนะบางปู ไม่ใช่
เอาบางปู
อ่าวบางปู ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวบางปูแล้วเพื่อนๆดูดิ ตรงนั้นคือดาโต๊ะใช่ไหม ดาโต๊ะอยู่ตรงนู้นดาโต๊ะอยู่ตรงนู้นที่เราไปดูข้าวเกรียบกัน ก็อันนั้นเป็นมาเลเซีย เห็นไหม มาเลเซียอยู่ตรงนู้น <laughs> แล้วก็เลยไปเป็นสิงคโปร์นะตรงนู้น ถ้าไม่เห็นก็ไป Google เอานะ โอ้ยบรรยากาศแม่งดีมากเลยอ่ะ โอ้ยดูนกเป็ดน้ำตัวนั้นดิ ไม่เห็นหรอกมี
เวิ้งว้างมากๆเลย กว้างขวางมาก อยากให้ทุกคนได้มานะ อุดมสมบูรณ์มากๆเลย อ่าวปัตตานี
โอ้มันเยอะมากเลยอะ โอ้ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าตรงนี้เป็นรังของนกเป็ดน้ำนกกาน้ำคือเยอะมาก เยอะมาก
ถ่ายในจอ
เยอะมากจริงๆ คือแบบสวยมาก
ถ่ายในจอนี่
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวช่วยซูม เพื่อนช่วยซูมให้ โอ้โห มืดเลยเพื่อน
ถ่ายเข้าไปใน Viewfinder เห็นไหม
ไหนวะ
สุดยอดอ่ะ
โอ้โห
เอ้ยมึงเล็งให้ตรงดิเล็งให้ตรง
อีแรงนั่นน่ะใช่ไหม
โอ้โห โอ้โห
เมื่อกี้อีแรงผ่าน
โอ้โหเห็นไหม
โอ้โหกูเห็นแต่ท้องฟ้า
โอ้โห คือเรามาเจอแล้วอะรังของมันคือแบบเยอะมาก เยอะมากจริง ไม่เคยเห็นอะไรที่แบบเยอะขนาดนี้ สุดยอดเลยอะ งดงามมากเลยอะ
ที่นี่เรียกว่าเกาะนก เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของนกนานาชนิด น่าตื่นเต้นมากๆเลยที่เราได้มาเยี่ยมชมหมู่บ้านของพวกมัน มหัศจรรย์มากๆเลยเพื่อน
นี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดของประเทศปัตตานี
จริงปะ
จริง
โอเค
ชื่อว่าสวนอะไร ตอบมาตอบมา
แม่ลูกแม่ลูก
ตอบ
แม่ลูก แม่ลูก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แม่ลูก
ทำไมรู้อ่ะ
มีเพื่อนบอกมา
สวนสมเด็จปัตตานี
แมวบอก
สวนแม่ลูก สวัสดีค่ะแม่
ดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ <laughs> เค เดี๋ยวเราจะไป
2 ทุ่ม
ไปสกายวอล์ก
เคไปที่สกายวอล์กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นก็คือเราจะจ็อกกิ้งกันก่อนประมาณ5 โลเนาะเบาๆวันนี้
เอา ตอนนี้ต้องเก็บแรงไว้หายใจ
<laughs> เดี๋ยวพาลูกไปเล่นของเล่นตรงนู้นก่อน
เฮ้ยเราว่าเราทำให้มันไอ้นี่ symmetry ได้ทำให้ symmetry ทำให้
เอาใหม่เอาใหม่
symmetry ค่อยๆปล่อยน้ำหนักลงไป
เก้าอี้ลมเก้าอี้ลม
สองสาม
Oh no!
อุ้ยชนะ
ที่สวนที่นี่มีทั้งเลนวิ่ง แล้วก็เลนจักรยาน โอ้ดูดีกว่าที่กรุงเทพเยอะเลยอ่ะ น่าวิ่งมาก มีเด็กๆแข่งวิ่งกันอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
สกายวอล์คปัตตานี
เปิดกี่โมง
เปิด 6 โมงปิดทุ่มหนึ่งต้องอ่านกฎระเบียบก่อนขึ้นนะ
ใช่ห้ามปีนบนราว ห้ามเอาเครื่องดื่มแล้วก็อาหารขึ้นไปนะจ๊ะก็ห้ามทำลายแล้วก็ขีดเขียนห้ามสูบบุหรี่ด้วย โอเคห้ามเดินถอยหลังนะ ตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นป่าชายเลนที่อยู่ในสวน สาธารณะสวนแม่ลูกของปัตตานี โอเคก็จะเดินไปเรื่อยๆก็จะถึงสกายวอล์ก
น่าอิจฉาคนปัตตานีจริงๆ มีสวนสาธารณะดีๆ แล้วยังมีป่าชายเลนอยู่ใกล้ๆให้ดูอีก
พร้อมไหมพี่
พร้อมมาก
โอเค
เห็นไหม
ธรรมดา
ธรรมดา
<laughs> โอเค go ว้าว ดูวิวดิดูวิวดูวิว เฮ้ยทะเล
เฮ้ย
ทะเลอยู่ตรงนู้น
มุมนี้แจ่ม
เฮ้ยสวย อันนี้ห้ามมองลงต้องมองตรงอย่างเดียว คือข้างล่างเสียวมากบอกเลย
ใช่
ตอนนี้เราอยู่บนไหนพี่
บอกเลย สกายวอล์ก
สกายวอล์กที่ปัตตานี ตอนนี้
ใช่
กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองปัตตานีไปแล้ว ถ้าใครไม่ได้มานะ ก็คือถือว่าไม่ได้มาปัตตานี วิวดีมาก
สวยมากนะ
ข้างล่างเป็นอะไรพี่
ต้นไม้ เนี่ยต้นไม้เขียวมากเลยนะ
เป็นป่าโกงกางใช่ไหมป่าชายเลน
จริงเหรอ
ใช่ เมื่อกี้เราเดินผ่านมา
แต่ว่าตรงนี้ไม่มีน้ำนะ
น้ำลด
ก็
น้ำขึ้น
ให้รีบจัด
น้ำมา
ปากิมด
ปลากินมด
โอ้โห น้ำลด
มดกินปลา
<laughs> แล้วพี่กินอะไร
กินข้าว
สกายวอล์คปัตตานี ตั้งอยู่ภายใต้สวนสมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือว่าสวนแม่สวนลูก จัดสร้างโดยเทศบาลเมืองปัตตานี โดยออกแบบทางเดินเป็นตาข่ายเหล็กโปร่ง ความสูงจากพื้น 12 เมตร บรรยากาศด้านบนสกายวอล์กสามารถรับชมทัศนียภาพของผืนป่าชายเลนได้แบบ 360 องศา โดยทางด้านทิศตะวันตกจะเห็นเป็นทะเลอ่าวไทยหรือว่าปากอ่าวปัตตานีและแหลมตาชี แนะนำว่าให้เพื่อนๆมาช่วงเย็น แล้วรอดูพระอาทิตย์ตก นี่แหละชั่วโมงต้องมนต์ของปัตตานี
มองออกไปเป็นทะเลเลยข้างหลังเรา สู่อ่าวไทยด้านนี้ เมื่อกี้เราก็นั่งเรืออยู่ตรงนู้นแหละ โอเค จบแล้ววันนี้พามาเที่ยวที่ป่าชายเลนบางปู อย่าลืมทำอะไรนะเพื่อนๆ
กดไลค์เอาไป
กดไลค์กด subscribe ได้เลยข้างล่างนี้ข้างล่างนี้
แชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ได้ขอบคุณมาก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ กดไว้เลย
ขึ้นเลยทำจากไข่
เรียกว่าขนมอาเกาะ
ใช่ใช่
อ๋อ มันเป็นอะไรกะทิ
เป็นไข่ทำจากไข่กะทิแล้วก็แป้ง
อ๋อ
ในรถเดี๋ยวเสียนะ
โอเค
แล้วก็มีน้ำ
ได้ ขอบคุณค่ะ เป็นไง
ดี
ขยะ
ดีแบบต้องขอเบิ้ลอะเอางี้ดีกว่า
อร่อยอร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อย
เหมือนอะไรพี่รสชาติ
สังขยาใบเตย
สังขยาใบเตยเนาะ
สังขยาใบตอง
อ้าวสังขยาเบตงเหรอ
ใบเตย
ใบตอง
เออ
ไม่หมายถึงว่ามันกลิ่นใบเตย
มันชื่อขนมอะไร
แต่มันอยู่ตรงใบตอง
มันชื่อขนมอาเกาะ
อ้าวแล้วคุณลุงอยู่ไหนอะ
ลุงเกาะเหรอ
ก็
แล้วหลานเกาะล่ะ ตึงตึง
ตึงตึง
ง่ายอร่อย
หมดแล้ว
ขออีกหนึ่ง
อร่อย
หิวแล้ว
You want more?
ซื้อทุกอย่างเขาขายหรือเปล่า ที่นี่คือเขตอนุรักษ์นะเขาไม่ขายเขาไม่
มีสัตว์ป่าปะ อ้าว
แปลว่ามี
เราอยู่ในป่า
โอเค
บ้านของเขา
ขออภัยนะคะ นี่ search คำว่าอันนี้ แล้วก็จะเจอเรา นี่เราอยู่ข้างล่าง นี่เรา แล้วก็อันนี้เพื่อนเรา นี่ไงยืนอยู่คู่กันเห็นไหม เข้าไปกดนะนี่ในยูทูบ